แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุง
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับเจ้าของแท่นดัดเหล็กตัวนี้นะครับผม
ค่ะ
ชื่อ
ร้านแท่นดัดเหล็กไอริณค่ะ
ร้านแท่นดัดเหล็กไอรีนนะครับผมอันนี้นะครับวันนี้นะครับจะมาคลิปนี้นะครับจะมาทำให้ดูว่า มันทำได้หลายอย่าง
ค่ะ
ในตัวเดียว
ค่ะ
นะครับเปลี่ยนแค่หม้อตัวนี้เขาเรียกโมเล่หรือเขาเรียกอะไร
ลูกโม่ค่ะ
ลูกโม่โอเคนะครับเอาเข้าใจตรงกันว่าคือลูกโม่ก็แล้วกันนะครับอ่ะอันนี้ เออเจ้าของนะครับจะมาดัดให้ดูนะครับว่าเออเหล็กขนาดนี้นะครับว่าดัดได้หรือเปล่านะครับอ่ะ เทสครับ
เทสค่ะ
นี่นะครับดูตัวโอ้นะครับดึงโต๊ะพี่ก้น นี่นะครับผมก็ดึงนะครับ โอ้โห เห็นตัวน้อยๆแบบนี้นะครับเหล็กหนานะครับอ่านี่นะครับเขาบอกว่าทำไมมันต้องตามเหรอ
เลยตัวนี้ต้องขยับตามค่ะ
อ๋อนี่เทคนิคนะครับอ่ะขยับตามก็แล้วกัน ไปเลยครับ นี่นะครับผมอ่าตัวน้อยๆนะครับบอกเลยว่าแรงเหลือเฟือนะครับอ่า โยกไปนะครับจะหลุดนะครับอันนี้คือเทคนิคนะครับบอกคนที่ซื้อไปนะ ต้องขยับตามด้วยนะครับ นี่เจ้าของมาเองเลยนะครับ ไม่อยากจะคุยนะครับ นี่นะครับอ่าตัวนี้ไปเรื่อยครับไปเรื่อยไปเรื่อยครับ ไปอีกครับนี่นะครับจริงๆมีตัว stop ด้วยนะพี่นุ้ยเนี่ยอันนี้คือตัว stop นะครับตัวนี้จะไปโดนนะครับแล้วก็จะหยุด นะครับมาดูผลงานนะครับว่า ใช้ได้หรือเปล่านี่ตัวนี้พี่นุ้ยขอดูนี่หน่อย ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับขยับไม่ได้ถ้าขยับบี้นะครับผมถ้าขยับบี้เลยนะครับจะใช้ไม่ได้นะครับอ่ะอันนี้ เจ้าของก็ลุ้นเหมือนกันนะครับว่าบี้หรือไม่บี้นะครับอะไรนะสโลแกนอะไรนะ
ไม่บุบไม่แบนไม่บี้ค่ะ
ไม่บุบไม่แบนไม่บี้นะครับอ่ะดึงนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเอ่อบี้นิดนึงนะครับเพราะว่ามันขยับเมื่อกี้นี้นะครับอ่าส่วนอันนี้แค่แงะบอกเลยว่านะครับที่ดัดได้คือคืออันนี้มันบางสักหน่อยนึง
นี่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
จริงๆความหนาต้องอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง มิลนะคะถ้าบางกว่านี้คือบี้
อันเนี้ย
อันนี้ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ
อันนี้ก็คือไม่ถึงห้านะครับก็คือ เอ่อหาซื้อไม่ได้
ใช่ค่ะ
นี่นะครับถูกต้องนะครับนะครับจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะพี่นุ้ยอ่าตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเอ่อขนาดอะไรนะ
หนึ่งจุดห้ามิลค่ะ
นี้เนี่ย หนึ่งจุดห้า มิลคือตัวนี้เลยนะครับก็จะออกมาเอ่อโค้งๆลักษณะงานสวยเลยนะนะครับอ่ะส่วนอันนี้นะครับคาดว่า มันน้อยไปสักมิลหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าพี่กดดัดจะกลมสวยหรือเปล่า นี่นะครับอันนี้นะครับจะให้พี่กดดัดให้ดูนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันบี้นะครับว่ามันขาดไปมิลหนึ่งหรือว่าจะเป็นแรงผู้หญิงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็อันนี้เราจะทำการดัดให้พี่กดดัดอีกรอบหนึ่งอ่ะพี่กด นี่นะครับผมแรงผู้ชายนะครับไม่ต่างกับผู้หญิงเมื่อกี้เลยนะครับไม่รู้ไปกินอะไรมานะครับป้าบนะครับ อ่ะอันนี้เป็นผลว่า บี้นะครับแสดงว่ามิลมันน้อย
เหล็กบางไป
อ่าเหล็กบางไปนะครับอันนี้ทีแรกจะหาว่าผู้หญิงดึงแล้วมันบี้นะครับผู้ชายดึงก็บี้นะครับนี่เอาให้ดูนะครับก็คืออันนี้คือ เอ่อถ้าเหล็ก ไม่ได้
ไม่ได้ขนาด
ไม่ได้ขนาด หนึ่งจุดห้า มิลขึ้นไปจะบี้
บี้โอเคบี้บุบแบนบี้
ใช่
อันนี้เลยนะครับถ้าไม่ได้ขนาดนะแต่ถ้าได้ขนาดนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับก็
ใช่
เดี๋ยวให้พี่กดดัดให้ดูอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเอาโคละอันมาทำให้ดูอันนะอันนี้ไม่ได้ขนาดนะครับ บุบแบนบี้ไม่ใช่ของเรา นะครับของคนอื่นนะครับมา นี่นะครับอันนี้คือเหล็กที่ได้มาตรฐานที่
ได้ขนาด
ที่ขนาดที่ของเรา
หนึ่งจุดห้า มิลค่ะ
หนึ่งจุดห้า มิลนะครับผมไม่จำอะไรเลย หนึ่งจุดห้า มิลนะครับคืออันนี้อ่ะพี่กดลองดัด โอเคนะครับก็นี่บอกเลยว่าสวยงามนะครับเพราะว่ามันได้ขนาดนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่า เอ่อทำให้ดูแล้วก็แอบด้วยนะครับไม่ได้แอบนะครับ นี่ตัวนี้ที่สำคัญต้องแน่นนะครับ นี่นะครับผมอ่าโค้งสวยงามนี่นะครับถ้าเหล็กได้ขนาดก็จะออกมาสวยแบบนี้นะครับก็อันนี้ สรุปว่าพี่ซื้อมาใช้ไม่ได้นะ
ใช่ค่ะเอาตัวนี้จะบางไปค่ะ
ตัวนี้บางไปนะครับก็คือ
เอาความหนา หนึ่งจุดห้า ถึง
คือต้องใช้
จุดห้ามิล
ใช้ความหนา หนึ่งจุดห้า มิลนั่นแหละนะครับถึงจะใช้ได้นะครับมันจะไม่บุบไม่แบนไม่บี้นะ
ใช่ค่ะ
โอเครู้เรื่องอันนี้นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าเครื่องตัวนี้สามารถเปลี่ยน
ลูกโม
เอ่อ ลูกลูกโม่
ค่ะ
ลูกโม่ได้นะครับเราก็จะเปลี่ยนให้ดูนะครับอันนี้เหล็กใหญ่ จะกลายเป็นเหล็กเล็กนะ
ตัวนี้จะหกหุ่นค่ะจะเปลี่ยนเป็นสี่หุ่นเล็กสุด
อันนี้ ใช้สี่หุ่นนะครับก็จะทำสี่หุ่นให้ดูแล้วกันเปลี่ยน ลูกโม่แล้วนะครับเปลี่ยนลูกโม่เป็น ขนาด สี่หุ่นก็นะครับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนลูกโม่แล้วนะครับก็เป็นขนาดสี่หุ่นนะครับเหล็กเหล็กเหล็กกลมนะครับซึ่งเป็นเหล็กขนาดเล็กนะครับน่าจะเล็กที่สุดแล้วนะเพราะว่าใช่ไหมพี่เอเลน
ใช่ค่ะเล็กสุดอยู่ที่สี่หุ่นค่ะ
สี่หุ่นนะครับก็คือนี่พี่นุ้ยมาดูตัวนี้นะครับเพราะว่าที่มันสุดแล้วก็คือตัวเนี้ยตัวที่เขาจัดมาเนี่ยมันสุดแล้วดันจนสุดแล้วนะครับเพราะว่ามันจะได้ฉากกับโต๊ะนะครับอ่ะตัวนี้นะครับตัวประกบหลังก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับเพราะว่าเออมันคนละขนาดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าจะดัดเหล็กเล็กขนาดที่เล็กนะครับเราก็เปลี่ยนทั้งหมดนะครับเปลี่ยนเอ่อตัว ตัวโม่นะครับตัวโม่แล้วก็ตัวประคองหลังนะครับที่สำคัญ ที่สำคัญนะครับผมตัวนี้ต้องแน่นนะพี่น้อยขอมาดูใกล้ๆหน่อยนะครับตัวนี้นะครับต้องมีความแน่นเลยนะครับถ้าตัวนี้รูดนะครับ มีบุบมีแบนมีบี้แน่นอนนะครับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับโอเคนะครับอันนี้เจ้าของแท่นดัดเหล็กจะดัดให้ดูก็แล้วกันนะครับ นี่ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าชิวๆนะครับจะผ่านจากอันใหญ่มาแล้วนะครับ เจ้าของดัดเองนะครับดัดให้ดูว่าผู้หญิงก็ดัดได้เอ๊ะ
ไว้ชนน็อต
นี่นะครับผมพอนะครับพอพอนะครับอันเนี้ยสวยเลยนะครับแคสแงบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมดึงออกก่อนนะครับนี่ นะครับตัวนี้ตัวนี้ไม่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 คายพี่นุ้ย ถ้าไม่คายนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลย นี่นะครับต้องมีความแน่นอันนี้ อ่ะนี่นะครับโชว์หน่อยเอ๊สวยงามนะครับโค้งนะครับบอกเลยว่าเอ่อจริงๆแล้วนะครับเหล็กใหญ่เหล็กเล็กนะครับก็แค่เปลี่ยนโมเล่นะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้นะครับบอกเลยว่าเอ่อดัดให้ดูแล้วนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะดัดเอ่อเหล็กกล่องให้ดูนะเพราะว่าตัวเดียวเนี่ยสามารถเปลี่ยนใช้ได้
ค่ะ
สี่ขนาดใช่ไหมสามหรือสี่
สี่ค่ะจะแป๊บกลมอ่ะลูกหนึ่งจะดัดได้หนึ่งไซส์ค่ะสี่หุ่นลูกหนึ่งหกหุ่นลูกหนึ่งหนึ่งนิ้วลูกหนึ่งค่ะแต่แป๊บเหลี่ยมจะดัดได้ลูกหนึ่งได้สามไซส์เลยสี่หุ่นหกหุ่นหนึ่งนิ้วภายในลูกเดียวกัน
อ๋อลูกเดียวของ
ดัดได้สามไซส์สำหรับแป๊บเหลี่ยมแป๊บกล่อง
แป๊บเหลี่ยมแป๊บกล่องเอ่อเล็กกล่องนั่นแหละนะครับอันนี้นะครับเปลี่ยนเอ่อ
เล็กกล่อง ลูกโม
โม่ลูกโม่แล้วนะครับผม
ลูกโมแป๊บเหลี่ยมค่ะตัวนี้จะลูกเดียวจะดัดได้สามไซส์เลยนะคะสำหรับแป๊บเหลี่ยมจะดัดได้ตั้งแต่สี่หุ่นหกหุ่นหนึ่งนิ้วค่ะ
สี่อันนี้เราจะดัดสี่หุ่น
ตัวนี้จะเป็นสี่หุ่นค่ะ
สี่หุ่นนะครับเจ้าของจะดัดให้ดูก็แล้วกันนะครับแต่ลูกอ่าอันนี้ลูกใหญ่นะ
ลูกใหญ่ค่ะ
แต่แต่ใช้สำหรับเหล็กเล็กได้นะครับอ่ะเจ้าของนะครับดัดให้ดูก็แล้วกัน
เบาแรงมากเลยค่ะ
นี่ เบามาก
เบามากค่ะ
เบามากนะครับ นี่นะครับบอกเลยว่าดัดได้จริงหรือเปล่ามาดูนะครับว่าจะบุบจะแบนจะบี้หรือเปล่า งักไม่ออก
วิธีถอดนะคะจะต้องขันน็อตออกด้านหลังด้านหลังค่ะ
นี่นะ ขันเอาตัวนี้ออกที่สำคัญตัวนี้ต้องแน่นด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่งั้นก็จะเกิดการบุบแบนบี้นะ
ใช่ค่ะ
อ่ะนี่นะครับยังสวยไม่อยากจะคุยนะครับผมแอบนี่เดี๋ยวนะครับบอกเลยว่าการโค้งนะครับอ่า จะเห็นว่าเหล็กนะครับตรงนี้เป็นร่องนะครับอ่าส่วนด้านนี้นะครับโค้งสวยเลยไม่บี้นะครับบอกเลยว่าอันนี้สี่หุ่นนะ
สี่หุ่นค่ะ
นะครับบอกแล้วว่าเปลี่ยนอ่าโม่อันเดียวนะครับอันนี้ใช้ได้สามขนาดนะครับอันนี้คือ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เหล็กหกหุ่นค่ะเหล็กกล่อง
เหล็กขนาดหกหุ่นนะครับเหล็กกล่องนะครับ อันนี้เอ่อเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรครับขนาดความหนา
ความหนา หนึ่งจุดห้า มิลค่ะ
ถ้าต่ำกว่านี้
ต่ำกว่านี้จะไม่สวยนะคะดัดออกมาจะไม่สวยค่ะ
ก็จะบุบจะแบนจะบี้แหละนะครับผม
ขนาดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลถึงสองมิล สองจุดห้า มิลเนี่ยดัดงานจะออกมาสวยค่ะ
ถ้าหนา หนึ่งจุดห้า มิลเนี่ยรับประกันเลย
ค่ะ
ไม่บุบไม่แบนไม่บี้เอ้ยนะครับก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเจ้าของร้านแท่นดัดเหล็กไอรีนจะดัดให้ดูก็แล้วกันอ่ะดัดให้ดูหน่อยครับ
ดัดง่ายๆค่ะเบาแรงค่ะผู้หญิงก็ดัดได้
ผู้หญิงก็ดัดได้นะครับงานในร่มนะครับก็ผู้ชายจะต้องไปขุดดินนะครับนี่นะครับมีตัว stop ให้พร้อมพี่นุ้ย มาดูหน่อยนี่ตัว stop นะครับจะเห็นว่าเหล็กจะได้ขนาดพอดีนะครับองศาที่เราอยากได้นะครับก็ตัวนี้สำคัญที่สุดนะครับก็คือขันให้แน่นถ้าขันไม่แน่นลูดเป็นไงครับ
บุบแบนบี้ค่ะ
แน่นอนนะครับเพราะว่ามันลูดนะครับอ่ะอันนี้นะครับบอกเลยว่าดูเลยนะครับอ่าสวยงามนะครับอ่าดูในร่องดูในร่องพี่นุ้ยเห็นใช่ไหม อ่าหันดูในร่องได้ครับนี่ อันนี้คือไม่ใช่บี้นะอันนี้คือเข้าร่องเขานะครับ สวยงามนะครับอ่ะอันนี้ดูเหล็กใหญ่แล้วกันอันนี้ใส่เข้าไปแล้วเหล็กกล่องขนาดหนึ่งนิ้วนะครับบอกเลยว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเหล็กกล่องเนี่ย เราไม่ต้องใส่ตัวเหล็กข้างหลังนะ
ไม่ต้องมีตัวรองหลังไม่ต้องมีตัวประกบหลังค่ะถ้าเป็นเหล็กกล่องนะคะ
อ่าไม่
ถ้าเป็นเหล็กแป๊บกลมถึงจะมีตัวประคองหลังตัวนี้ไม่ต้องมีตัวประคองหลัง ใช้ลูกกลิ้งรีดได้เลย
แต่ แต่สุดท้ายนี่คือตัวนี้ต้องแน่น
ใช่ค่ะ
นะครับแน่นหมายความว่าอย่างนี้พี่นุ้ยมาดูใกล้ๆนะครับ นี่มันต้องอัดตัวนี้ให้แน่นนะครับถ้ารูดนะครับมันจะไม่ดีนะครับจะบี้เลยเป็นเหล็กใหญ่จริงๆแล้วเอ่อเจ้าของร้านก็ดัดไหวนะครับนี่เขาดัดเขาดัดไปแล้วนะครับเจ้าของร้านนะครับดัดให้ดูนะครับแต่อันนี้เราจะใช้พี่กดดัดแล้วกันอ่ะพี่กดทำให้ดูหน่อย นะครับนี่นะครับเวลาโหนนะครับนี่กระจายใบเบื้องหมดนะครับเรียบร้อยนะครับลวดเดียวนะครับก็อันนี้นะครับไม่รูดพี่นุ้ยมาดูใกล้ๆนะครับถ้าอันนี้ไม่รูดนะครับไม่ต้องไปดูอันโน้นเลยใช้ได้อยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับแกะออกมาแล้วเป็นยังไงครับ จะยากนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กขนาดหนึ่งนิ้วนะครับเต็มเต็มร่องเลยนะ
หนึ่งนิ้วมันจะพอดีกับ ใช่ค่ะ
พอดีเต็มร่องนะครับ นี่นะครับสวยงามแหละ
นี่นะคะ สวยงามนะคะ
อ่านี่นะครับส่วนเว้าส่วนโค้งเป็นยังไงพี่
องศาสวยงามค่ะไม่บุบไม่แบนไม่บี้นะคะ
สวยงาม นี่นะครับไม่บุบไม่แบนไม่บี้จะโดนหน้าผมนะครับอันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่า จริงๆแล้วนะครับเราดัดนะครับที่เราดัดมานะครับก็สามขนาดนะครับสามขนาดนี่ดัดให้ดูสวยๆเลยพี่นุ้ยอ่ะถ่ายหน่อยนะครับนี่ นะครับ สวยงามทั้งหมดนะครับสามตัวเลยนะครับแม่ไม่ใช่มาเล่นๆนะครับบอกเลยว่าอันเนี้ยทำราวตากผ้านะครับสวยงามเลยนะครับหรือว่าจะทำตู้พวกตู้เสื้อผ้านะครับอันนี้ใช้ได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับสวยงามเลยจริงๆอ่ะแค่แง่ไม่รู้นะครับว่าอันเนี้ยจะดัดได้หรือเปล่านะครับก็อันเนี้ยเจ้าของมาดัดให้ดูก็สวยงามแหละสรุปว่าแท่นดัดเหล็กไอรีนนะครับก็ดัดได้ หลายขนาดนะครับผลงานของแท่นดัดเหล็กไอรีนนะครับผมก็บอกเลยว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะใช้ได้หมดขนาดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้จะขนาดหกหุ่นนะคะแป๊บกลมหกหุ่นค่ะ
ความหนาครับ
ความหนา หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า มิลค่ะ
นี่นะครับถ้า หนึ่งจุดห้า นี่ไม่บี้นะ
ไม่บี้ค่ะ
ไม่บี้ไม่บุบไม่แบนไม่บี้นะโอเคนะครับก็งานก็จะออกมาสวยๆขนาดนี้นะนี่คือห้าชนิดนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เหล็กนี่ห้าชนิดห้าเอ่อเหล็กกล่องสามอย่าง เหล็กกลมนะครับสองสองขนาดถูกไหมครับ
จริงๆได้หนึ่งนิ้วอีกขนาดหนึ่งได้ค่ะ
ของของเหล็กกลมเนี่ยนะ
เหล็กกลมใช่ค่ะ
โอเคเออ
ได้ทั้งสองแบบเลยค่ะเหล็กกล่องเหล็กกลมสี่หุ่นหกหุ่นหนึ่งนิ้วค่ะ
อ๋อแต่อันนี้เราไม่มีมานะ
ใช่ค่ะ
เหล็กเหล็กเหล็กกลมเนี่ยนะ
เหล็กกลมลูกนิ้วหนึ่งไม่ได้เอามาค่ะ
นิ้วหนึ่ง ไม่ได้เอามานะครับก็เรื่องเรื่องร้านไม่มีขายนะครับก็หาได้เท่านี้ก็เอามาดัดให้ดูสรุปแล้วใช้งานได้ได้จริงนะครับเพราะว่าเจ้าของมาดัดให้ดูเองนะครับ
ค่ะ
ก็อันเนี้ยฝากช่องฝากช่องทางของร้านไอรินให้หน่อยครับ
ค่ะร้านเพจนะคะแท่นดัดเหล็กไอรินนะคะหรือ Facebook นะคะ ไลน์ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า สอง สี่ สอง เจ็ด สอง นะคะ
ก็อันนี้นะครับบอกเลยว่าชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ